จริงๆต้องบอกว่า ลาวิช เนี่ยค่อนข้างเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงในกลุ่มการทำงานของนิ้งมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่ทำงานนะคะ ก็มีหลายท่านที่ได้ทานที่ผลิตภัณฑ์นี้อยู่นะคะ แล้วก็เป็นการแนะนำบอกต่ออย่างตัวBeautydrink นะคะ แล้วก็ตัวที่เป็น Calgel อะค่ะ คือโดยรวมเลยเนี่ยคือหนึ่งคือเราจะมีปัญหาเรื่องของการขับถ่าย ซึ่งตัวนี้มันทำให้เราขับถ่ายดีขึ้น ในส่วนของการนอนหลับด้วย เพราะว่าอย่างเราเป็นคนที่ทำงานค่อนข้างดึกนะคะ แล้วก็ทำงานไม่ค่อยค่อนข้างไม่เป็นเวลา หรือว่าจะมีความตึงเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถช่วยบรรเทาตรงนี้ได้ แล้วก็ทำให้เราหลับง่ายขึ้นได้ด้วยค่ะ ตั้งแต่ได้ทานมาสักประมาณ ช่วง 3-4 เดือนเนี้ยค่ะ ก็รู้สึกตัวเองแบบ fresh ขึ้น รู้สึกแบบมีแรง มีพลังเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่เหนื่อยง่ายเลยค่ะ จริงๆก็จะทานช่วงเช้าอะค่ะ เพราะว่าก็จะเป็นช่วงเวลาก่อนที่ไปทำงานบางทีกลับมาอาจจะเวลาน้อย ก็จะเน้นเป็นช่วงเช้าเลยค่ะ มันก็จะรู้สึก fresh ไปทั้งวันเลย ก็สาวๆท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ที่อยากจะบำรุงสุขภาพจริงๆ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นวัยรุ่นหรือว่าอายุเยอะหรือว่าอะไรจริงๆ เราสามารถทานได้ตั้งแต่ช่วง 20 ช่วงสาวๆไปได้เลย เพราะว่ายิ่งเป็นการชะลอความ แก่ลง เพราะอย่างนี้เองนี่อายุ 26 เนอะนิ้งก็เริ่มทานตั้งแต่ตอนนี้เลย มันก็จะได้ชะลอความ เพราะว่าเราเป็นคนทำงานหนักด้วยอะไรด้วยค่ะ ก็อยากให้ลองติดตามลาวิชด้วยนะคะ เพราะว่ามีทั้ง Beautydrink ด้วยนะคะ มี Calgel แล้วก็ยังมีตัวครีมนะคะ แล้วก็มาสก์ด้วยค่ะ